พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันพุธและวันนี้เราก็มีอาหารฝ่ายจิตอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่ว่า พระเยซูเจ้ามา ไม่ได้ลบล้างธรรมบัญญัติเก่า แต่ทรงมาเพื่อจะได้ทำให้พระบัญญัติของพระองค์นั้น สมบูรณ์ขึ้น ในสมัยก่อนก็มี การเขียนบัญญัติ เพื่อจะ ควบคุมประชาชน แล้วก็มี สำหรับชาวยิวนั้นหกร้อยสิบสามข้อก็รู้สึกว่ามากเหมือนกัน ยุ้มหยิมยุ้มหยิมยุ้มหยิง ทีนี้เมื่อพระเยซูเจ้ามาเนี่ย พระองค์ทรง ช่วยเหลือให้ประชากรของพระองค์ ได้ปฏิบัติ ตามน้ำพระทัยของพระได้ดีขึ้น ก็เลยบทบัญญัติทั้งหมดที่บอกว่าหกร้อยสิบสามข้ออะไรนั้นน่ะตอนนี้ก็เหลือแค่สองข้อ และพระองค์มาทำเพื่อให้มันสมบูรณ์ขึ้น พระองค์บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินยังไม่สูญสิ้นไป แม้แต่อักษรด้วยจุดเดียวก็ไม่อาจจะขาดหายไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จไป กับบัญญัติของพระองค์เมื่อสรุปมาเป็นสองข้อนั้นก็พระองค์ก็บอกว่า ผู้ที่ละเมิดบัญญัติเพียงข้อเดียว แม้แต่เล็กน้อยที่สุดและสอนคนอื่นให้ละเมิดด้วย คนนั้นก็จะ ต่ำต้อยที่สุด ในพระราชาสวรรค์ ส่วนคนที่ เข้าใจและปฏิบัติและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วยเนี่ย เขาจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในพระอาณาจักรสวรรค์ พี่น้องครับ บรรดาผู้นำ บิดามารดาครูอาจารย์ ที่ประพฤติดีและสอนคนอื่นให้ทำตาม เขาจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ แต่ตรงกันข้าม ถ้าพวกเขาประพฤติชั่ว และสอนคนอื่นให้ทำตาม เขาก็จะหมดสิทธิ์ที่จะไปสวรรค์และทำให้คนอื่นได้ไขว้เขวด้วย พี่น้อง ผู้นำจะเป็นทางศาสนาและทางบ้านเมือง ก็มีหน้าที่ช่วยคนอื่นให้อยู่ในความดี ทำมาค้าขายแบบสุจริต ผู้นำไม่โลภไม่โลภไม่กิน ประชาชนเขาดูตาเดียวก็สรรเสริญเยินยอว่า เป็นผู้นำที่ดี ตรงกันข้ามถ้าผู้นำเลวคือคนที่ มาเพื่อจะได้กินหรือเบียดเบียนประชาชนเนี่ย ประกาศกเอเสเคียลก็เตือนว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย จงประกาศพระวาจากล่าวโทษบรรดาผู้เลี้ยงแกะก็คือผู้นำทั้งหลายเนี่ยนะครับ พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ วิบัติจงเกิดแก่ผู้เลี้ยงแกะ ซึ่งเลี้ยงตนเอง ผู้เลี้ยงแกะย่อมต้องเลี้ยงฝูงแกะไม่ใช่หรือ เอเสเคียลพูด แรงมาก เพื่อจะได้เตือนพวกเราว่าจะเป็นบิดามารดาจะเป็นครูอาจารย์ หรือจะเป็นผู้นำทางด้านบ้านเมืองระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอหรือว่าจะระดับประเทศเนี่ย ถ้าเขามีความปรารถนาที่จะมาปกครองประชากรสิ่งแรกที่เขาต้องมีคือเขาต้องมีความใจกว้าง เขาต้องรักประชาชนมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำไป และดังนี้ประเทศชาติที่มีการ ร่างกฎหมายมาดีๆเพื่อให้ประชาชนได้รับการปฏิบัติอย่างดีนั้นน่ะ ก็ทำให้ประเทศของเขาได้เจริญรุ่งเรือง และก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีสันติภาพแต่ถ้าหากว่าประเทศใดที่ร่างกฎหมายขึ้นมา เพื่อจะให้ผู้นำเป็นผู้ที่ถูกหมดเนี่ย บางทีมันก็จะทำให้เราเห็นว่า เป็นเข้าอยู่ในข่ายที่เอเสเคียลพูดหรือเปล่า ก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดประทับอยู่กับเราเป็นต้นในช่วงที่เรากำลังมีความทุกข์ยากลำบาก พ่อเห็นใจแล้วก็ภาวนาให้ทุกวันเป็นต้นในมิสาก็จะภาวนาให้เป็นพิเศษ ก็ขอให้พี่น้องได้ภาวนามากขึ้นขอให้พี่น้องได้อ่านพระคัมภีร์มากขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีความ ลำบากใจมากที่สุดใช่ไหมครับสวัสดีครับ